สวัสดีชาว Trick Room วันนี้มาพบกับ deck ยักษ์ ทศกัณฐ์สามใบ มณโฑราชินีเหล่ายักษ์หนึ่งใบ พลเสบียงสี่ใบ วีรชนชีวภาพสี่ใบ พาลีสามใบ ทศกัณฐ์ทดน้ำสองใบ นางมณโฑสองใบ อีไซเคิลหนึ่งใบ พัฒการสองใบ คนทกนิ้วเพชรหนึ่งใบ อิชาสาวน้อยคนเก่งหนึ่งใบ ยักษ์หินแผ่นดินใหญ่หนึ่งใบ แมลงปอมีพิษหนึ่งใบ หมอมาแล้วสองใบ อย่าให้มีครั้งที่สองสองใบ เลยมอนตี้สองใบ ความเจริญสองใบ เครื่องบินซูเปอร์แอร์หนึ่งใบ เลือกมันสำหรับพวกจนสองใบ ความกล้าหาญหนึ่งใบ น้ำซุปชาบูหนึ่งใบ แอสการ์ดหนึ่งใบ ชายจากอนาคตสองใบ อุบัติเหตุสองใบ I need medic สองใบ ความกล้าหาญสองใบ ชาวปัญญาลิงหนึ่งใบ และสวนาโนแมชชีน only one จบแล้วจ้า